เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox โหมดราชาขาสั้นนะครับ ด้วยความที่ว่าเพื่อนของผมนั้นไปเจอ map นี้มานะครับ แล้วก็อยากลองชวนผมมาเล่นนะครับ ผมก็เลยลองมาเล่นดู ก็ความจริงแล้วผมก็ไม่ได้เล่น Roblox บ่อยขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนชวนเนี่ยผมก็จะเข้ามานะครับ ก็เป็นโหมดที่ดูน่าจะฮาดีนะครับผมก็เลยลองมาเล่นดู โอเค ก็เชิญมารับชมกันได้เลยครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ
แต่ก่อนไหว้รุ่นพี่ก่อนดิไหว้รุ่นพี่
เอ๊ะต้องว่ารุ่นพี่ด้วยเหรอ ซื้อวิภาสิน wristband ราคาห้าสิบบาทเดี๋ยววิว
ไม่เอาเออรุ่นพี่พี่ผมขอบคุณครับพี่ผมดูบุหรี่
เดบลีอะไรนะแถวนี้มันไม่มีแบบอาวุธอะไรให้เลยเหรอ
ไม่มีเราต้องเราต้องไปฟาร์มเงินก่อนนี่คน
นี่ไง มีอาวุธเต็มเลยเนี่ย
พวกนี้มันไม่ขายไหม
ขายไม่ใช่เหรอ กูมีกี่บาทอ่ะ
ห้าสิบมัน wristband ข้างๆไอ้ก้นไอ้
อ้าว ไอชิปหายแล้วแม่งทะลุมาขายเหรอ โอ้ my god ไอวิวกูเสียเงินค่า wristband ไปแล้ว
ไป
<laughs> กูใส่ wristband นี่
ไอ้ก้นไอ้ที่เด็กบ้านวะน่ะไอ้สัตว์
เอ้ยไอชี้นี่มันมาแถวนี้ได้ไงวะไอ้ยี่มึงห้าวเกินไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหแหนมแหนบขาแหนบยาววิวสามร้อยเลยเหรออ่ะมา กูลงทุนเนี่ยสัตว์มาไอ้กูซื้อแหนบยาวแล้วไอ้สัตว์มา แล้วแขนกูเป็นเนี่ยไอวิว
ไปไป
ไอวิวมึงดูแขนกูดิ
เฮ้
เฮ้ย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 ไอเจี๊ยนี่มันมองหน้ากูเอ้ย
ย ไอ้โรงเรียนเดียวกับเราว่ามันสีเขียว
เออเออว่ะใช่ใช่ใช่ตกใจหมดแม่เห็นมองหน้าเฮ้ยที่หลังก็ทักทายกันหน่อย เฮ้ยไอ้เจี๊ยนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มันถิ่นใครไอ้เหี้ย
โรงเรียนเด็กครับเหี้ยพวกกูมันโอ้ยคน
ไอ้เจี๊ยมันวิ่งไวจังวะ
คนนี้ว่าคนโคตรเยอะเลยว่ะ
มันวิ่งไวอ่ะไอ้ไอ้วิว เอาวิ่งเข้าบ้านเฮ้ยโหวิ่งเข้าบ้านประชาชน
ไอ้ก้อนไหนก่อนก้อนก่อน
นี่เนี่ยกูสาบกูสาบ
อืม
พี่มีอะไรขายปะวิอะไรอ่ะ กล่องรับพัสดุกดอะไรอ่ะ เฮียแฟดเอ็กเพรสไอวิว ได้อะไรอ่ะพัสดุอะเอ๊ะอะไร
มึงส่งของมึงรับส่งของเหรอ
เอ้านี่กูละนี่กูรับคนส่งของแล้วเหรอเนี่ยไอเชี่ยวิวไอเชี่ยกูรับกูกูส่งของอะกูทำงานสุจริตไอวิว
อ้าวใช่เหรอ
ไอเหี้ยกูทำงานสุจริตไอเหี้ยกูหาเงินก่อนเลยน้อง
อุ้ย
พี่ พ่อพ่อแม่พี่ต้องภูมิใจเออพี่ไปตีรันฟันแทงกับน้องๆเนี่ยไม่ใช่พี่ต้องทำงาน น้องน้องหลบไปน้องพี่จะส่งของเด็กนักเรียนเขาก็ทำทำงานกันทั้งนั้นแหละนี่ส่งของที่บ้านเลยเออแฟดครับแฟดครับเออมารับสอบของหน่อยครับเอามาเซ็นตรงนี้นะครับอู้ได้มาสองร้อยหกสิบอ่ะไอ้เชี่ย
เอ้ย ผมเป็นเด็กเรียนพี่ ผมมาเรียนพี่
<laughs> มันคิดมัดเหรอ
เหมือนงานคอนเหมือนงานคอนเสิร์ตแถวๆนี้
โอ้ย เอาแล้วไอ้วิวไอ้เหี้ยมันแมนโอ้ ยไอ้เหี้ยมันเร็วไปเปล่า
มึงอยู่ไหนวะ
พี ซี เอ็กซ์ ไอ้น้อง
อ๋อกูเจอ ไหนมึงมีอนุสาวรีย์ชัยด้วยเหรอกูเจอแฟนไอเพชรแต่กูไม่เจออนุสาวรีย์ไพอ่ะ
โอ้โหมันเร็วเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ย เอากูตายเลย ไอ้เหี้ยมันเร็วเหี้ยอะไรขนาดนั้นเอากูตายเลยไอ้เหี้ยแล้วของกูหายหมดเลยเหี้ยเอ้ย
ไอ้ก้อนกล่องนี้ได้สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
โอ้โห ลูกโม่นะคอนด้าเก้าร้อยเก้าพันเลยเหรอแพงเกินไอ้เหี้ย
ต้องทำงานนะ
ชาติไหน
มึงลองคิดดูถ้าตายไปของตกอะเยอะ
เออชาติไหนกูจะได้ไอ้ โอ้โหแม่งซัดกันกลางถนนเลยเชี่ยมึงใส่ไงนัวเลย เฮ้ยมันเอามันเอามอไซค์ขึ้นยังไงอ๋อได้แล้ว
เรื่องเอ๊ะ
เฮ้ยวิวกูได้มอไซค์มึงอยู่ไหน ไปไปมึงไปเอาไปเอากล่องไปเอากล่องของไปเอากล่องของแล้วเดี๋ยวไปส่งของกัน
ไปก่อน
ไปเดี๋ยวกูของกูก่อนนะ
โคตรแหลกเลยว่ะ
เหี้ยกูเด็กเด็กเด็กส่งของไอ้น้องไอ้เหี้ยกูมีอุปกรณ์แล้วไอ้สัส
อุ้ยอุ้ย เรียกกูเด็กแว้นแพงเลยนะ
เอ้ยโอ้โหเหี้ยนี่แม่งปาดหน้าพี่
ไอ้คนกูถึงแล้วคน
โอเคกูกูก็ถึงแล้วเหมือนกันตรงนี้
กูหลังนี้กูหลังนี้
อ้าวหลังเดียวกันนี่เฮ้ยสบายเลย
อุ้ยกล่องนี้สองพันสองร้อยสิบ
กูกูได้สองร้อยห้าสิบ
ทำงานทำงาน
ทำงานนี่กูเด็กทำงาน <laughs> มึงขับดีๆดิวะ มันตายได้เลยด้วย
เอาดึก มันเลี้ยวไงวะ
<laughs> มันถึงตายเลยนะเว้ยมอเตอร์ไซค์คันเนี้ย
ไอ้เหี้ยคนรถเหี้ยแรงขนาดนั้นมันเหยียบคันเร่งมันอีกนิดเดียวก็ไปแล้วเหรอ
ไอ้วิวไอ้วิวอย่าอย่าอย่าบิดอย่าบิดสุดไอ้วิวอย่าบิดสุดไอ้จะตาย
อ๋อมันกด W แล้วมันก็ปล่อยไว้แค่นั้นใช่ไหมก่อน
เออกดกด W แล้วปล่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงกดค้างอ่ะมันมันมันจะพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆเว้ย เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่ใครเนี่ย เอ้าไอ้วิวไอ้เหี้ยกูซ้อนสามได้น้องมึงต่อยมันดิมึงใส่มันดิ
เหี้ยลงมาไอ้ฟับ
เออมึงต่อย <laughs> มึงต่อยมึงต่อย เนี่ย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 โอ้โหเหี้ยใส่ใส่กันยับเลย
ยังไงโห ไป
เดี๋ยวเอาเอามอไซค์ไปซ่อนก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามึงมึงไม่ไหวมึงขึ้นมาเลย
เหี้ย พีซีโหดเลย
นี่ไงเฮียมานี่ไอไอไอเชี่ยไอไอวิวโดนกันเองไอวิวเฮีย
โอ้ย ตายเลย
อุ้ย
เอื้อ
เย้ย หัว
เป้าหมายของกูคือขโมยเงินจากร้านตกปลา มึงมึงเห็นร้านตกปลาไหมคน
ไม่เห็นเป้าหมายของกูคือยังไง
เออมันรู้ว่ากูเป็นกูคนกูตายเดียวไอ้มัน กูยังกูยังไม่โดนจับได้อะกูโดนจับได้แล้วนะ
ยังยังยัง
นี่ก็เนียนยังวะ
กู NPC น้อง <laughs> กระเด็นเลยเหี้ย เหลือใครบ้างเนี่ยเหลือกูคนเดียวเหรอ
เออ
อุ้ย กระเด็นเลยเหี้ย มันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเป็น sheriff ว่ะ เป็น sheriff เฮ้ยนี่มึงเปล่าวิวเฮ้ยนี่มึงวะเนี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ที่กูเห็นมันแอบทำ quest
เว้ยกูเสร็จแล้วไอ้กน
หืม ไม่ออกมา นี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้วิว quest
ไอ้กนมึงไอ้กนมึงเห็นมึงเห็น quest แล้วมึงทำเสร็จไปแล้ว
อืมมัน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 จะขึ้นมาตกใจอ่ะแบบแบบขึ้นมาใส่รักอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
<laughs> เหี้ยกูแบบเอ้ยไอ้เชี่ยนี่อืมเดินออกมา เอ้ยไอ้เชี่ยนี่ทำไม quest มันเสร็จอ่ะใครวะ ใครที่มันเพิ่งออกมาจากตรงนี้วะ ไม่ใช่ไฟไหม้ ใครมันเพิ่งออกมาจากตรงนี้วะไอ้เชี่ยนี่เหรอ นี่เอ้าใช่ด้วยเหี้ย ยิงกูยังแม่นเลยสองคนวะ มีสองคนไอ้เหี้ยสองคนอยู่ไหนวะ
เพื่อนมันไม่อยู่
ไอ้เชี่ย quest เสร็จ
แพ้เหรอ
เออแพ้ยิงเลยไอ้เชี่ย เอาละครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยไม่ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับใครอยากแนะนำอยากแนะนำ map อะไรเจ๋งๆก็บอกผมมาได้เลยนะครับโอเคงั้นผมไปก่อนแล้วครับโชคดีครับบ๊ายบาย